กรณีกราบไหว้ บรรพบุรุษเรานะครับอย่างเช่น ลูกหลานชาวจีนนะฮะ
อ่าฮะ
อย่างผมเนี่ย
อ่าฮะ
ก็เป็นเชื้อสายจีนครับ
อืม
ก็จะมีเทศกาลเชงเม้งครับ
อืม
ก็จะต้องไปกราบไหว้ บรรพบุรุษ
อ่าฮะอืม
บิดามารดานะครับทำนองนี้ทีนี้ในการไปกราบไหว้เนี่ย จะเป็นการส่งเสริมหรือว่าเป็นการขวางกั้นการเข้าสู่ กระแสโสดาบัน โสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผลหรืออริยมรรค อริยผลในขั้นสูงๆขั้นต่อไปถึงนิพพานประการใดไหมครับผม
อ๋อ ถ้าโยมวางเจตนาตั้งเจตนาให้ถูกเนี่ยมันก็ไม่เป็นไร โยมดูสิเวลาพ่อแม่เราตายไปเนี่ย เราก็โอ้มีรูปไว้ก็มาติดนะ นึกถึงพ่อแม่ก็ กราบไหว้ท่านสักหน่อย เวลาโยมกราบไหว้โยมก็ไม่ได้ไปอ้อนวอนนะ พ่อขอให้ลูกถูกหวยเถอะ ขอให้ลูกได้ตำแหน่งกำลังแย่เลยจะถูกเขาปลดไปไม่รู้ขอให้รอดเถอะ ก็ไม่ได้อ้อนวอนอย่างนี้เพราะเคยเห็นกันอยู่กันมา อย่างเนี้ย แค่กราบไหว้ด้วยความระลึกถึง ด้วยความเคารพ ด้วยความมีความรู้สึกในความ กตัญญูต่อท่านอะไรอย่างนี้นะ แต่ลูกเราหลานเราเหลนเราโหลนเรา เห็นพ่อแม่ไหว้ นะไหว้นานเหลือเกินสงสัยอธิษฐานแล้วมั้งเนี่ยอ่อนวอนแล้วมั้งเนี่ย ถ้าคิดอย่างนั้นนะเป็นมิจฉาทิฏฐิขวางกั้นโสดาบัน แต่ถ้าคิดแค่เรื่องการเคารพ ไม่ได้ขวางกั้นเป็นกุลเชษฐาปจายนธรรม สามารถทำได้ และการบูชานั้นเนี่ยอีกประเด็นหนึ่งคือ อย่าให้สัตว์ล้มตาย การบูชามีผล ทำให้เกิดปิติไปสุคติโลกสวรรค์ได้ นะ แต่การบูชาใดที่ทำให้แพะแกะไก่สุกรช้างโคม้าล้มตายการบูชานั้นเป็นไปเพื่อนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัย นะ นี่ก็ต้องแยกแยะอย่างนี้โยม แยกแยะให้หมด เพราะนั้นก็ต้องสอนลูกหลานให้เข้าใจว่าเรามาไหว้บรรพบุรุษเราไม่ได้มาอ้อนวอนอธิษฐานขออะไรท่านนะ เพราะพระศาสดาสอนว่า ถ้าการอ้อนวอนสำเร็จเนี่ยใครเล่าในโลกนี้จะเสื่อมจากอะไรได้เข้าใจไหม เป็นอย่างนี้
กรณีที่เราไปกราบไหว้บรรพบุรุษก็จะต้องมีเขาเรียก หมูเป็ดไก่ทำนองเนี่ยครับอันนี้จะไม่ถือว่าเป็นสัตว์ใหญ่ใช่ไหมครับผม
นี่แหละจะเริ่มไปนรกกำเนิดฌานเป็นวิสัยก็เพราะกันนี้นะ ก็เปลี่ยนเป็นผลไม้ซะสิโยม
ครับ
จะเปลี่ยนเป็นผลมงลากหมากลากไม้อะไรก็ว่าไปอย่าให้สัตว์ล้มตาย แล้วก็ การบูชา คือ ชานุสวนีเนี่ยเคยถามพระศาสดา เขาให้ทาน นะเหมือนไปตั้งไว้กลางแจ้งนะ แล้วก็กับญาติที่เขาล่วงลับเนี่ย ก็ถามผู้เจ้าว่า ญาติเขาจะได้ไหม ผู้เจ้าบอกได้ในฐานะไม่ได้ในอฐานะ เขาก็ถามต่อว่า แล้ว ฐานะคืออะไรอาฐานะคืออะไร ผู้เจ้าบอกถ้าญาติเธอไปเกิดเป็นเทวดาทานนี้ก็ไม่ได้ ถ้าญาติเธอไปเกิดเป็นมนุษย์ทานนี้ก็ไม่ได้ ถ้าญาติเธอไปเกิดเป็น เดรัจฉาน ทานนี้ก็ไม่ได้เดรัจฉานมีอาหารของเดรัจฉานเทวดามีอาหารของเทวดามนุษย์มีอาหารของมนุษย์ ทานนี้ไม่ได้ ถ้าญาติเธอไปเกิดเป็นสัตว์นรกทานนี้ก็ไม่ได้แต่ถ้าญาติเธอไปเกิดเป็นเปรตเนี่ยทานนี้ได้ นะ ชานุโสนีก็บอกแล้วถ้าญาติเขาไม่ไปเป็นเปรตล่ะ ผู้เจ้าบอกญาติเหล่าอื่นของเธอที่เป็นเปรตก็จะได้ ชานุโสนีก็บอกว่า ถ้าญาติเหล่าอื่นของเขาไม่ไปเป็นเปรตล่ะ ใครจะได้ ผู้เจ้าบอกเป็นไปไม่ได้ที่ญาติของเธอแม้สักคนหนึ่งไม่หลงเหลือเป็นเปรตเนี่ยไม่มี นะ ดังนั้นพวกเราทุกคนเนี่ยจะมีญาติที่หลงเหลือเป็นเปรตดังนั้นการเอาผลหมากรากไม้อะไรไปให้ทานก็ยังเป็นประโยชน์ถ้าเกิดเขาไปเป็นเปรต ก็ยังดีนิดนึงแต่ถ้าไปเกิดเป็นอย่างอื่นก็ทานนั้นก็ไม่มีผลอะไร อย่างนี้ เราก็จะ